ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับไอ้ FC ที่ถามมาเรื่องไอ้ตัดใบข้าวพี่น้อง เรื่องตัดใบข้าว ก็พอดีเพิ่นถามมาก็บอกว่า ข้าวของเพิ่นนี่อายุ3 เดือนแล้ว อายุ3 เดือนแล้วนี่ มันจะตัดได้ไหม ข้าวไอ้มะลิ105เนาะ เพิ่นถามมา ก็คือพี่น้อง ถามว่ามันตัดได้ไหมข้าว3 เดือนตัดได้ไหม ตัดได้คือเก่าพี่น้องตัดได้คือเก่า ก็เหมือนที่ผมบอกที่ผ่านมาทุกๆคลิปมาเลยพี่น้อง คือข้าวนาปีนี่ ระยะเวลาช่วง ตัดที่เหมาะสมช่วงเวลาที่เหมาะสม ก็คือไม่เกินวันที่40ไม่เกินวันที่15สิงหา บ่เกินวันที่15สิงหา คือ มันสิเหมาะพี่น้องมันจะเหมาะไม่ว่าจะปลูกกี่เดือนก็ช่าง ไม่ว่าจะปลูกตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนา หรือว่ากรกฎา ตัดได้หมดพี่น้อง เพราะอิหยัง ก็สาเหตุหลักๆมันก็คือมันมาจากสายพันธุ์ข้าวเลยมาจากสายพันธุ์ข้าว ก็คือก็เหมือนข้าวตัวเนี้ยเห็นบ่เขาก็ตัด มื้อนี้ก็วันที่1เนาะวันที่1สิงหาเนาะ ข้าวแปลงนี้ก็หว่านช่วงไอ้ต้นเดือนพฤษภามิถุนากรกฎานี่มันก็เข้า2 เดือนกว่าๆเกือบที่3 เดือนนะพี่น้อง ผมจะพามาเบิ่งต้นข้าว ดูสภาพต้นข้าวนี่ข้าว2 เดือนกว่าๆ2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนนี่เห็นบ่ เห็นบ่ต้นข้าวมัน ก็ยังแบนอยู่พี่น้องต้นข้าวมันยังแบนอยู่ มันยังไม่มีปล้องเลยเนี่ย มันยังบ่ทันได้มีปล้องเลย ถามว่า มันตัดได้บ่ มันก็ตัดได้พี่น้องมันตัดได้ ตัดสูงประมาณใดก็คือเก่าแล้วก็ตัดประมาณสัก ครึ่งหนึ่งของต้นข้าวก็ประมาณนี้ ตัดประมาณครึ่งหนึ่งของต้นข้าว คือข้าวที่มีอายุเยอะหรือว่าข้าวที่มีอายุ2 เดือนขึ้นไปนี่มันดีพี่น้อง มันดีแนวใด ก็คือดีตรงที่ข้าวมันแก่ เพราะว่าข้าวมันแก่นี่ การเจริญเติบโตหรือว่าการแทงยอดนี่ มันสิเฮ็ดได้ดีพี่น้องมันจะทำได้ดีกว่าข้าวที่มันอายุอ่อนหรือว่าอายุไม่ถึง2 เดือนนี่ นี่แหละ จึงเป็นหลายๆคลิปที่ผมบอกหรือที่ผม เฮ็ดคลิปลงไปก็คือผมจะแนะนำ สำหรับใครที่สิตัดใบข้าวเนี่ย ต้นข้าวเนี่ย จะต้อง 2 เดือนขึ้นไปพี่น้อง 2 เดือนขึ้นไป ก็เพราะว่าอะไร ทำไมถึงต้อง 2 เดือนขึ้นไป ก็เพราะว่าสาเหตุนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าข้าวอายุ 2 เดือนขึ้นไปนี่มันสิแทงยอดเร็ว พอมันแทงยอดเร็วนี่ มันก็จะหนีหญ้าได้เร็ว เพราะฉะนั้นพอมันหนีหญ้าได้เร็ว มันก็ช่วยควบคุมวัชพืช นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะพี่น้อง เวลาเฮาสิตัดใบข้าวนะ ผมถึงบอกว่าให้ดูระยะเวลา ให้ดูช่วงเวลา บ่แม่นเห็นหญ้ารกก็สิตัด บ่แม่นเห็นเขาข้างนาข้างๆ เขาตัดก็อยากตัดนำเขา บ่แม่นเด้พี่น้อง บางทีน่ะ ถึงมันจะมีน้ำแต่หัวปีก็ตาม กับผมก็บ่ทันได้แนะนำให้ตัด เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีน่ะ อายุข้าวมันยังไม่ได้พี่น้อง แม่นบ่ พออายุข้าวมันบ่ทันได้ ถึงน้ำมันจะมีก็ตาม แต่พอเราตัดไปปุ๊บนี่ ข้าวมันยังไม่แก่ ข้าวมันยังอ่อนอยู่ คือจั่งอายุประมาณ 1 เดือนจั่งซี้นะ แล้วเฮาไปตัดนี่ มันคือการแทงยอดมันจะทำได้ช้า พอแทงยอดทำได้ช้านี่ มันก็เฮ็ดให้หญ้าน่ะมันขึ้นมาพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างสมมุติว่าใครที่หว่านในช่วงมิถุนา ก็รอตัดในช่วงกลางเดือนสิงหาก็ได้พี่น้อง แม่นบ่ เพราะว่ามิถุนากรกฎา บางทีก็คนที่หว่านช่วงกลางเดือนไอ้มิถุนาก็ พอครบไอ้กลางเดือนสิงหาก็ มันก็ 2 เดือนเต็มพอดีนะพี่น้อง ก็คือมันจะส่งผลดีพี่น้อง ส่งผลดีต่อการแทงยอดของข้าว ต่อการเจริญเติบโตของข้าวนี่แหละ เพราะว่าก็พี่น้องก็รู้ๆ อยู่เนาะ การเฮ็ดนาหว่านคือหญ้ามันหลายพี่น้อง หญ้ามันเยอะ ศัตรูไอ้ข้าวมันเยอะ แม่นบ่ ศัตรูข้าวก็คือหยัง ก็วัชพืชนี่แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ พอหญ้ามันเยอะนี่ เฮาสิเฮ็ดแนวใด เฮาสิกำจัดหญ้า เฮาก็ต้องมาเลือกระยะเวลา เพื่ออะไร เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด เพื่อให้มันกำจัดหญ้าได้เยอะที่สุด แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลพี่น้อง ว่าทำไมผมถึงเวลาตัดข้าวเนี่ย ผมถึงบอกว่าข้าวเนี่ยต้องอายุ 2 เดือนขึ้นไป แล้วก็สำคัญนี่ นาจะต้องมีน้ำ คือมันก็หมุนเวียนอยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาเห็นยามใดเฮาก็ตัด เฮาสิตัดยามใดก็ตัด มันก็บ่แม่นพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะพี่น้องลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าเนาะ มันบางทีนี่ เหตุผลของแต่ละคนก็บ่คือกัน แต่ไอ้เทคนิค ไอ้คลิปนี้นี่ ผมมาแนะนำพี่น้อง แนะนำสำหรับไอ้ใครที่จะตัดใบข้าว หรือว่าใครที่ยังไม่แน่ใจที่ว่าจะตัดใบข้าว ตัดในช่วงไหน อายุข้าวเท่าไหร่ ใส่ปุ๋ยอะไรยังไง กับพี่น้องก็ เข้าไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้พี่น้อง อันนี้ก็มันไม่มีน้ำพี่น้อง มันไม่มีน้ำ แต่ว่าตามหลักแล้วก็ผมก็บ่อยากให้ตัดดอก แต่ทีนี้คือที่เขาตัดนี่เพราะอะไรพี่น้อง เพราะว่าเขาจะเอาหญ้าไปให้วัว เพราะฉะนั้นนะพอเขาเอาหญ้าไปให้วัว มันก็เกิดประโยชน์ มันก็มีประโยชน์พี่น้อง แต่ถ้าเราจะตัดทิ้งเฉยๆ โดยที่นาไม่มีน้ำนี่ แบบนั้นผมไม่แนะนำให้ตัดพี่น้อง แต่ถ้าตัดให้วัวนี่ ตัดให้ควายอย่างแบบนี้นี่ ถึงมันไม่มีน้ำก็ตัดเลย เพราะว่ายังไงยังไง คือเฮาก็ได้ประโยชน์อยู่แล้วพี่น้อง แล้วอีกอย่างมันก็คือมันเป็นผลดีพี่น้อง เป็นผลดี คือเฮาก็คือว่าแล้วเนาะ มันสิไปแล่นหาเกี่ยวหญ้าทางอื่น มันก็ช่วงนี้มันก็บางพื้นที่มันก็บ่มีหม่องเกี่ยวหญ้าแม่นบ่ ก็ดีที่สุดก็คือว่าล่ะ เกี่ยวเอาของนาเจ้าของนี่แหละ แม่นบ่ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง สำคัญก็คือข้าวนี่ ถ้าสิตัดนี่ก็คือย้ำอีกเทื่อนึงว่าข้าวนี่ต้องมีอายุครบ 2 เดือนขึ้นไป แล้วก็นาต้องมีน้ำ แล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมแก่การตัดก็คือ ไม่เกินวันที่ 15 สิงหาพี่น้อง ไม่เกินวันที่ 15 สิงหา ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ เหมาะแก่อะไร ก็เหมาะแก่การเจริญเติบโตของข้าว เหมาะแก่การสะสมอาหารของข้าวอะไรพี่น้อง เพราะว่าข้าวนี่มัน คือมันจะต้องสะสมอาหารไว้ในลำต้นไว้ในใบนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันจึงต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นเราเวลาเฮาสิตัดใบข้าวนี่ เราจะต้องกะเวลาเพื่อให้ต้นข้าวเนี่ยมันได้สะสมอาหาร มันได้สร้างลำต้นสร้างใบ สะสมอาหารเพื่อที่จะนำไปใช้ในช่วงที่มันได้ออกฮวง ก็คือในช่วงเดือนตุลา แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราตัดได้ในช่วงนี้ มันเป็นอะไรที่แบบเหมาะเจาะนะพี่น้อง เป็นอะไรที่เหมาะเจาะ เป็นอะไรที่พอดีมาก ก็พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาดูพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สำคัญก็คือเบิ่งหน้างานเป็นหลักพี่น้อง ดูหน้างานเราเป็นหลัก เราก็สามารถจะยืดหยุ่นได้ แม่นบ่ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอด มันก็บ่แม่น ก็คือว่ามันบางพื้นที่ก็ตอนนี้มันก็มีน้ำ บางพื้นที่มันก็ไม่มีน้ำ เพราะฉะนั้นมันก็สิล็อกตายโตก็กะไรอยู่เนาะ อันนี้ผมพูดเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม